ก็สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยังอยู่กับ เจ้า เอส เอ็ม นะครับผม เอช เค สองร้อย ก็อีกมุมมองนะครับผม ก็เสียงเครื่องเดินนิ่มมากเลยนะครับผม สวยงามนะครับคันนี้ ก็มีชุดสแตนเลสกันกิ่งไม้ที่หัวกิ่งด้วยนะครับผม สวยงามครับผม ก็น้ำออกแล้วนะครับผม ข้างล่างเป็นตมนะครับ ก็การตักนะครับผมเต็มอุ้มเลยนะครับผม เป็นตมนะครับ ก็ยืดสุดบูมนะครับผม ยืดสุดอาร์ม จำสุดบูม เป็นข้างล่างเป็นตมเลยนะครับผม ตมแล้วๆเลยนะ ก็เหลืออีกประมาณนี้นะครับผมที่เหลือก็คือมานี่นะครับ อีกประมาณ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เหลืออีกประมาณ บ่ถึงสี่สิบนะครับผม ตอนนี้ได้มาหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ความลึกน่าจะ สามเมตรได้ดอกครับ ประมาณสามเมตร ก็เป็นสาโครงการนะครับผม เป็นตมเลยนะครับ ตมแล้วๆเลย <laughs> กวดไล่ระดับนะครับผม แต่งงานไปนำนะครับ เก็บงานไปนำนะครับผม ดินมันนิ่มนะครับผมมันก็ดี ผมคิดว่าน่าจะ เก็บยากจักหน่อยนะครับผม เก็บงานยากจักหน่อย เพราะว่า มันนิ่มแล้วมันเหลว บอกง่ายๆมันเหลวเลยนะครับผม ก็เป็นดินทรายนะครับผมอาจสิขุดง่ายนะครับ เครื่องเดินเบาๆนะครับผม เครื่องน่าจะเป็น เก โอ ห้า อี นะครับผม สี่สูบเทโบนะครับร้อย ร้อยห้าสิบหรือร้อยสี่ห้านี่แหละครับผม อ่าจำบ่ได้ บ่รู้ว่าจักแรงนะครับรู้แต่ว่าเป็นเครื่อง เก โอ ห้า อี นะครับผม หรือเปลี่ยนเป็นเครื่องฮีโน่นะครับผม แต่ว่า อันนี้น่าจะใช้เครื่องตัวเดียวกันกับรุ่นแปดนะครับคิดว่านะครับผม ตัว เอส เอ็ม นี่บ่มีกล้องหลังนะครับ ผมว่าบ่จำเป็นกล้องหลังนี่ บ่ใส่ก็ได้นะครับผม ถ้าเป็นพวกถ้าเฮ็ดใช้งานในกรุงเทพนี่กับเฮ็ดทางหลวงนี่สิจำเป็นอยู่ครับผมเพราะว่า ทางสัญจรนะครับผม ตัวกล้องหลังนี่นะครับ ก็เสริมนะครับผมเสริมขี้ควายทรายจักหน่อยนะครับเพราะว่าดินฝั่งพี้มันสูงนะครับผม ต้องเสริมขึ้นนะครับ ครับตัวนี้ราคารถนะครับผมอยู่ประมาณบ่ บ่ถึงสี่ล้านนะครับผม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามล้านเก้านะครับผม ก็แล้วแต่ออปชันนะครับผมว่าสิเสริมอิหยังกับสเปกมันนะครับราคาก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นรถตลาดนะครับผมรุ่นนี้ Kobelco รุ่นนิยมเลยนะครับผมของ ประเทศไทยนะครับผม ก็รุ่นนี้ราคาบ่ค่อยตกนะครับผมเวลาปล่อยออกนะครับผม บ่คือรุ่นอื่นเนาะครับผมรุ่นอื่นราราคา สิตกลงหลายนะครับผมแต่ว่ารุ่นนี้ ก็ตกบ่หลายปานใดเนาะครับผมสำหรับผมเบิ่ง เซียนเขาเจ้ารีวิวมานะครับผมว่า ถ้าเป็นไปได้ให้แนะนำ ให้ออกโกเบนะครับผมเพราะว่า ห่าเที่ยเราอยากปล่อยต่อออกจั่งซี้นะครับผมราคามัน จั่งสิตกบ่หลายปานใดเนาะครับผม มันก็ขึ้นอยู่กับชั่วโมงคือเก่านะครับผม ชั่วโมงหลายราคาก็สิตกลงไปตามชั่วโมงนะครับผม ชั่วโมงของรถนะครับ ก็สำหรับคนที่มีทุนนะครับผม ก็น่าเล่นนะครับรุ่นนี้ สองร้อยรุ่นสิบนะครับผม มีหอจกนะครับผมไว้ถ้ารับงานนะครับ รับงานสระโครงการจั่งซี้นะครับผมหรือ สองร้อยมันก็ดีกว่าร้อยสี่สิบอยู่แล้วครับผม เพราะว่างานชั่วโมงจั่งซี้มันก็ได้ราคาดีนะครับผม ชั่วโมงละ สองพันขึ้นนะครับผมชั่วโมงประมาณสองพันเจ็ดนะครับ รถสองร้อยนะครับผมขุดตอขุดหยังก็ ขุดดีนะครับผม ล้มกกไม้จั่งซี้นะครับผม ขุดสระ น่าเล่นนะครับผม สำหรับคนมีงบนะครับ มีทุนนะครับผม อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ มันก็ ดีกว่ารถดำพู้นล่ะครับเบิ่งทรง น้ำออก ผมยัง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ